ปอนะครับ ไอ้สายซาวนะครับโดยช่างเอ็กซ์นะครับ
Parado, vem que o reggae é bom. Menina, fica à vontade.
ขอบคุณโปรคลีนนะครับเรื่องราวของศูนย์บริการล้างเคลือบสีนะครับ และช่วงนี้มีบริการเคลือบแก้วนะครับ รวมถึงนะครับ สมนาคุณนะครับลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่มีคูปองลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ท่านสามารถใช้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ นะครับ สามสิบ เมษายนนะครับเรื่องราวของโปรคลีนมีเรื่องราวการล้างรถนะครับและดูแลรักษาสีรถของท่าน ให้สวยงามสดใส ไม่เป็นรอยง่ายด้วยนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับจากโปรคลีนนะครับณที่นี่สาขาเซ็นทรัลชลบุรีครับ ล้างรถที่ไหนไม่ใส่ใจล้างรถที่ไหนไม่ดูแลเหมือนรถของเรามาที่นี่ดูแลเหมือนรถของเราเลยครับ เป็นความห่วงใยจากพวกเราทีมงานเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ใครที่มีคูปอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาใช้บริการได้ถึงเดือนหน้าเลยนะครับ สมาชิกท่านใดลืมเอาสายสัญญาณมานะครับ หนึ่งศูนย์สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับในย่าน เอฟ เอ็ม นะครับจูนความถี่ไปที่ หนึ่งศูนย์สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะครับ มาถึงแล้วส่งนำบัตรทักทายกันด้วย
สมาชิกใหม่นะครับท่าทางให้ดีมาถึงกันแล้วส่งตังทักทายกันด้วยนะครับ มาส่งตังทักทายนี่จำได้เสมอเลย
สี่พันห้ายักไว้
Que hoje vai rolar.
ว่าไงมิสเตอร์คา
ตึงอยู่ฮะ